เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ รายการดินอุ้มดาววันนี้ จะพาท่านผู้ชม บินลัดฟ้าจากประเทศไทยไปยังประเทศไต้หวัน เพื่อศึกษาเยี่ยมชมสถานีรีไซเคิลของมูลนิธิฉือจี้ ที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบ ซึ่งสถานีรีไซเคิลบางแห่งได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมต้อนรับคณะนักเรียน นักศึกษา หน่วยงานรัฐ และหน่วยงานภาคธุรกิจ ที่สนใจเรียนรู้เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม ให้ได้มาเห็น และได้มาสัมผัสประสบการณ์การแยกขยะอย่างใกล้ชิด บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของภารกิจงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมูลนิธิพุทธฉือจี้ เบนได้นำมาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ฉือจี้ Q&A ในหน้า 110 ซึ่งเนื้อหาด้านในได้กล่าวไว้ว่า ปีพุทธศักราช 2533 ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียน ได้รับเชิญไปบรรยายที่เมืองไทจง ภาคกลางของไต้หวัน เมื่อไปถึงท่านได้เดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยขยะทุกหนแห่ง จึงเกิดความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมของไต้หวัน ขณะบรรยายอยู่วันนั้น ผู้ฟังได้ปรบมือให้ท่านอยู่เนืองๆ ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียนยังคิดถึงถนนที่เต็มไปด้วยขยะ จึงถือโอกาสพูดกระตุ้นให้ผู้เข้ารับฟังบรรยาย ได้เก็บขยะรีไซเคิลจากถังขยะด้วยมือที่พวกเขาปรบให้ท่าน มีหญิงคนหนึ่งน้อมรับคำของท่านด้วยใจ เริ่มเก็บขยะรีไซเคิลและชักชวนเพื่อนบ้านให้ช่วยกันเก็บ ตัวอย่างของเธอถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับจิตอาสาฉือจี้ทั่วเกาะไต้หวันได้ทำตาม กลายเป็นงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของฉือจี้ในเวลาต่อมา ค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของภารกิจงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของมูลนิธิพุทธฉือจี้ จึงทำให้มีสถานีรีไซเคิลอีกหลายแห่งในเวลาต่อมา และเราไปรับชมสถานีรีไซเคิลแห่งแรก ณ เมืองฮัวเหลียน ประเทศไต้หวันพร้อมๆกันเลยค่ะ สถานีรีไซเคิลแห่งแรกที่เราได้ไปเยี่ยมชม ตั้งอยู่ในเมืองฮัวเหลียน ด้านฝั่งตะวันออกของไต้หวัน เมื่อคณะดูงานของเรามาถึง ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากคุณป้าขวัญไปแซ่หวน ท่านเป็นจิตอาสาของสถานีรีไซเคิลแห่งนี้ และมีประสบการณ์การต้อนรับคณะดูงานชาวไทยมายาวนานกว่า 15 ปี ถึงแม้ว่าท่านจะอายุมากแล้ว แต่ท่านก็ยังยินดี และเต็มใจมามอบความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเรา นอกจากนี้เราดังได้รับความเมตตาจากคุณพิพัฒน์รองประธานมูลนิธิฉือจี้แห่งประเทศไทย มาเป็นล่ามและคอยบรรยายให้กับคณะของเราตลอดทั้ง 7 วันค่ะ เมื่อได้ก้าวเข้าไปยังสถานีรีไซเคิลแห่งนี้ ถือเป็นสถานีที่ใหญ่พอสมควร แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจน ซึ่งศูนย์กลางของสถานีรีไซเคิลจะมีตะกร้าสีดำวางไว้ตามพื้นอยู่หลายใบ เพื่อไว้ใช้สำหรับการคัดแยกขยะที่มีหลายประเภทดังนี้ ขยะรีไซเคิลเช่น ขวดเพชร ขวดพลาสติก พลาสติก ถุงพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องเหล็ก กระดาษ ภาชนะกระดาษที่ชาวไต้หวันนิยมใส่อาหาร ซึ่งขยะทั้งหมดที่กองรวมกัน เป็นขยะที่ถูกรับมาจากจุดรับขยะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ และจุดสังเกตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สถานีรีไซเคิลแห่งนี้ ถึงแม้จะมีขยะมากมาย แต่กลับไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน นั่นจึงบ่งบอกถึงการบริหารจัดการที่ดีและรวดเร็วค่ะ จุดทำงานกลุ่มแรกที่เราได้ไปเยี่ยมชม คือการตัดถุงพลาสติก โดยท่านได้ให้ข้อมูลดังนี้ว่า ถุงพลาสติกใสกับถุงพลาสติกที่มีการพิมพ์ฉลาก หรือพิมพ์สีลงไป จะมีราคาที่ต่างกัน จึงต้องมีการตัดในส่วนที่เป็นถุงใสออก เพื่อเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้น แต่ความสำคัญโดยเนื้อแท้แล้ว คือการช่วยเหลือโลกของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตทางด้านภาวะสิ่งแวดล้อมเสียมากกว่า
พระโพธิสัตว์ท่านนี้นะครับพระโพธิสัตว์ท่านนี้เราจะเรียกคนที่มาทำงานตรงนี้มาทำความดีว่าพระโพธิสัตว์นะครับ ท่านนี้อายุ 90 แล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ท่านก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นนักเรียนเก่าญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนท่านนั้นเนี่ย70 กว่านะครับอีกท่านหนึ่งไปคงไปพักแป๊บหนึ่งนะครับก็ 80 กว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ไต้หวันเริ่มมีการรีไซเคิลถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปเนี่ยแล้วก็ราคาของถุงเปล่าใสเนี่ยนะครับกับถุงที่มันถูกพิมพ์เนี่ยราคาจะต่างกันดังนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เหล่านี้เขาก็ตัดเพื่อที่จะเอาเฉพาะส่วนที่มันเป็นใสเนี่ยแยกออกส่วนที่มันมีฉลากหรือว่ามีพิมพ์สีลงไปเนี่ยก็แยกเอาไว้ต่างหากนะครับในการทำงานตรงนี้เนี่ยคุณค่าของการทำงานไม่ได้อยู่ที่เงินที่ได้เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นการ ช่วยเหลือโลกของเรานะครับให้พ้นจากภาวะสภาวะอากาศวิกฤตตรงนี้นะฮะ
ถัดมาเพียงไม่กี่ก้าวก็จะได้เห็นล็อกสำหรับรวบรวมกระดาษลังและกระดาษอื่นๆ แต่ที่เป็นความรู้ใหม่โดยส่วนตัวแล้วก็คือ ได้รู้ว่าภาชนะกระดาษสำหรับใส่อาหารเหล่านั้น สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้
ตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ในส่วนของเป็นกระดาษนะครับเราก็จะเห็นว่า อาสาสมัครท่านนี้พระโพธิสัตว์ท่านนี้นะครับกำลังแยกขยะพวกที่เป็น เขาเรียกว่าเนี่ย ภาชนะใส่อาหารนะครับที่ไต้หวันเนี่ยภาชนะใส่อาหารเขาจะใช้แบบเป็นกระดาษเคลือบเหมือนกับคล้ายๆกับกระดาษใบตองนะครับถ้าเราที่เขาใช้ห่อข้าวมันไก่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นพลาสติกเคลือบอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันน้ำกันมันเนี่ยนะครับ ต้องแยกออกแล้วก็พวกนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เทคนิคนะต้องใช้สารเคมีหรือว่าใช้เทคนิคในการที่จะ แยกเอาไอ้เยื่อของพลาสติกนั้นออกมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องแยกระหว่างกระดาษธรรมดากับกระดาษที่เป็นภาชนะใส่อาหารนะครับ
เราแยกที่นี่เองหรือต้องส่งไปแยกที่โรงงานคะ
哦，这个要把那个墨拿出来
它要经过化学处理，有工厂，
是要，对，有工厂哈。
他会来帮我们再去，嘿，然后他们要经过化学处理，
好，
才会把这个膜跟纸张分开，
ก็ไปแยกที่โรงงาน
嘿，纸张再去做纸浆，再去做纸板。
ก็ ไปแยกที่โรงงานแล้วก็โรงงานก็จะแยกเอาไอ้ตัวฟิล์มนะฮะหรือว่า แล้วก็ เอาตัว กระดาษเนี่ยนะครับเอาไปตีแล้วก็มาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลอีกครั้งหนึ่งนะ
นอกจากจะเป็นจุดรวบรวมกระดาษลังแล้ว ในบริเวณแถบขวาทั้งหมด ยังเป็นจุดรวบรวมพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม และเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดที่ได้รับการบริจาคมา คุณพิพัฒน์ได้บอกเล่ากับเราว่า มีจิตอาสาท่านหนึ่ง ที่คอยนำเศษซากมอเตอร์ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นำมาประกอบจนสามารถกลับมาใช้งานได้ และแถมยังเอาไปจำหน่ายได้อีกด้วยนะคะ
นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรวบรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีอาสาสมัครท่านหนึ่งเขาซ่อมพวกนี้เป็นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนกับว่า เป็นแฟรงเกนสไตน์ครับตัวนี้ประกอบกับตัวนั้นประกอบกับตัวนี้ออกมาเป็นเครื่องใหม่แล้วก็เอาสามารถเอาไปขายได้นะครับ
这里的东西包罗万象，小家电什么都有。
ก็มีเยอะมากนะครับหลายอย่างทุกอย่างเครื่องใช้ในบ้านนะของใช้ในบ้าน เนี่ยอย่างพวกตัวหม้อแปลงนะฮะพวกอุปกรณ์หม้อแปลงไฟพวกนี้ก็ต้องแยกเพราะข้างในมันจะมีพวกทองแดงมีโลหะอะไรพวกนี้อยู่มีแผ่นวงจรอยู่เพราะฉะนั้นต้องแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แยกพวก อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์เป็น มันก็จะมีไส้ทองแดงอยู่นะครับพวกนี้ก็จะมีมูลค่าค่อนข้างสูงถ้าเราแยกออกนะครับไม่อย่างนั้นก็จะต้องชั่งกิโลขายเป็นเหล็กไป พอแยกเป็นทองแดงปุ๊บมันก็เป็นราคาของทองแดงนะครับก็จะมี คิดค้นนะแล้วก็ ประดิษฐ์ เครื่องมือพิเศษในการที่จะช่วยผ่อนแรงนะครับในการที่จะแยกประเภทของพวกเครื่องจักรเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเขาให้โชว์ให้ดูในการที่จะถอดประกอบชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะพวกชิ้นส่วนที่เป็นเครื่องจักรนะครับก็จะมีความยากลำบากแล้วก็ต้องใช้แรงงานพอสมควรแล้วก็เพราะว่าของที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยทิ้งมาเนี่ยบางทีมันกองเอาไว้อยู่ข้างนอกมันขึ้นสนิมหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้ถอดประกอบได้ยากแล้วก็เลยต้อง ใช้เครื่องมือพิเศษในการเป็นเครื่องทุ่นแรง ก็เลยส่วนเครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่มีขายเพราะนั้นต้องคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
像这个东西啊，哈，就是我们在喷洒农药，在这边咬那种把柄啊，
อย่างตัวนี้ก็คือเป็นคันโยกของไอตัวเครื่องพ่นยา นะครับ
拆下来是这个样子，
พอถอดออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
然后我把这边去掉，这边挖个洞，它就可以帮我拆东西了。
ก็ตัดออกแล้วก็เจาะรูก็จะสามารถทำงานได้
哎，也可以帮我来把什么东西打出来。
ก็ใช้เคาะก็ได้ใช้งัดก็ได้
你看到这些东西，就是都是有同样这样的意思，
ของที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็ทั้งหมดก็ใช่นะครับ
它就是回收可以再利用。当你用到不堪使用的时候，就把它回收掉就好了。
ก็เก็บมา แล้วก็เอามาประดิษฐ์ทำให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันถึงวันหนึ่งต้องโละทิ้งหรือว่าหมดอายุการใช้งานก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้เช่นกัน
这就是我们实际常常在讲的，化无用为有用，化无用为大用，回收再利用。
อันนี้ก็คือสิ่งที่สโลแกนของฉือจี้อันหนึ่งเนี่ยในการทำรีไซเคิลมักจะพูดอยู่เสมอๆก็คือว่านำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยกลับมาให้เกิดประโยชน์นำสิ่งที่มันมีประโยชน์อยู่น้อยนิดเนี่ยแต่ขยายใหญ่ทำอย่างไรให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะแล้วก็ทำสุดท้ายเนี่ยไอสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยคืนสู่ สิ่งที่ดีๆ
เมื่อเราเห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าของสิ่งของนั้นมากพอ ทุกอย่างย่อมเกิดประโยชน์ เช่นร่มที่พัง ใช้การไม่ได้ แต่สภาพผ้าร่มยังดีอยู่ ก็สามารถนำกลับมาทำเป็นผ้ากันเปื้อนเก๋ๆ หรือแม้กระทั่งจักรยานที่พัง เมื่อได้รับการซ่อมแซม มันก็สามารถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม ถือว่าสถานีรีไซเคิลแห่งนี้ ได้นำสโลแกนการรีไซเคิลมาทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงค่ะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือของศูนย์คัดแยกขยะแห่งนี้ จะเป็นพื้นที่สำหรับรวบรวมขยะรีไซเคิลเช่นกัน แต่จะมีลักษณะประเภทที่ต่างกันออกไป เช่น เหล็ก อลูมิเนียม กระป๋องเหล็ก โดยมีคุณอาจิตอาสา ที่เป็นหัวหน้าศูนย์คัดแยกขยะแห่งนี้ เป็นคนทั้งคัด แงะ แกะ งัด ส่วนประกอบต่างๆให้ออกจากกัน ตามประเภทของวัตถุนั้นๆ เพราะจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้ให้มากกว่านั่นเอง ซึ่งสิ่งของเหล่านี้จะได้มาจากการรับบริจาค โดยมีรถของสถานีรีไซเคิลไปรับมา หรือบางท่านที่ทราบเรื่อง ก็สามารถนำสิ่งของเหล่านั้นมาให้กับทางศูนย์รีไซเคิลได้ด้วยตัวเองตามสะดวกค่ะ เราไปรับฟังบรรยากาศและไปรับฟังรายละเอียดจากคุณพิพัฒน์กันเลยค่ะ
就是我们环保站的站长。
อันนี้เป็นหัวหน้าศูนย์รีไซเคิลแห่งนี้นะครับ
แกะเพื่อแยกขาย
ใช่ครับแกะอันนี้เป็นโลหะ ฝั่งนี้จะเป็นโลหะเหมือนเป็นพวกเหล็ก แล้วก็เป็นพวกอลูมิเนียม
ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะ
他每天就亲身自己下去做工作。
แล้วพวก
ก็หัวหน้าก็ชอบลงมือทำทุกวันนะครับลงไปทำทุกวัน
我时常笑他是一只老牛。
แล้วของพวกนี้มาที่ศูนย์นี้ได้ยังไงคะเขาเอามาบริจาคเองหรือเราไปรับ
那请问一下，这些环保的东西是如何来到我们的环保站？
我们去外面，我们有。
ก็คือว่า สิ่งของรีไซเคิลที่มาที่เนี่ยครับก็จะ เราจะมีจุดนัดรับของ
อืม
นะฮะก็จะออกไปตามชุมชนแล้วก็รับของกลับเข้ามามีรถของเราออกไปอย่างวันนี้มี4คัน
ค่ะ
ที่ออกไปรับของแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเหมือนคนที่เขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่เขาก็เอาของ มาให้เราก็มีครับผม
อ๋อ อ๋อแต่การออกไปรับของเราไม่ได้ไปตามบ้านทุกบ้านที่เขาเรียกต้องไปจุดนัด
ไปตามจุด มันมีจุดมันเหมือนกับว่าสมมุติว่าบ้านผมอยากจะเป็นจุดผมก็เปิดหน้าบ้านไว้แล้วก็ติดป้ายไว้ว่าเอามาของมาวางอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะ เราตรงนั้นก็ ก็ประหยัดเส้นทางในการขับไปรับ
ใช่ครับ
我们要拆解，就要利用很多的工具来拆解、来分类。
จะเห็นได้ว่า ของใช้หนึ่งอย่างนะครับ จะประกอบด้วยวัสดุหลายประเภทเพราะฉะนั้นพอของมาที่ศูนย์รีไซเคิลเนี่ยก็จะต้องทำการแยก ถอดนะครับถอดออกอย่างโต๊ะออฟฟิศตัวนั้นสำนักงานตัวนั้นก็จะมีทั้งกระจกมีทั้งเหล็กมีทั้งมีเนียมก็จะทำการถูกทำการถอดแยกออกนะครับ เพื่อไปตามวัสดุของมันนะครับแต่ละชิ้น เพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันมีราคาที่ไม่เท่ากันนะฮะอย่างทองเหลืองก็มีราคาหนึ่งเหล็กมีราคาหนึ่งสแตนเลสมีราคาหนึ่งเพราะทุกอย่างก็ต้องแยกออกไปนะครับเพื่อที่จะให้มันตรงตามประเภทแล้วก็ขายได้ราคา
สถานีรีไซเคิลแห่งนี้ไม่ได้รับขยะรีไซเคิลแต่เพียงอย่างเดียว ยังมีการรับบริจาคสิ่งของมือสองที่มีสภาพดี เพื่อนำมาจำหน่ายภายใต้ร้านที่มีชื่อว่า ร้านค้าถนอมบุญ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรีไซเคิล แต่นี่ไม่ใช่ร้านค้าขายของมือสองธรรมดา แต่เป็นร้านแห่งการกุศล เอื้อผลให้กับมวลมนุษยชาติ เราไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในตรงนี้เรียกว่าเหมือนเป็นร้านค้าถนอมบุญนะครับร้านค้าถนอมบุญตรงนี้เนี่ยก็จะนำเอาสิ่งของที่มันยังใช้ได้อยู่สภาพยังดีอยู่หรือบางครั้งเนี่ยเขาก็มาบริจาคให้เลยโดยตรงอย่างเช่นบอกว่าเสื้อผ้าเก่าฉันไม่ใช้แล้วเอามาให้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาขายที่นี่นะครับ ค่าขายได้เงินเนี่ยก็จะเอามาเป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่มแล้วก็ขนมว่างนะครับของอาสาสมัครที่เข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็ รวมถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการบริหารจัดการอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟถ้ามีนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันรถค่าซ่อมบำรุงของสิ่งของต่างๆนะครับซ่อมบำรุงอาคารซ่อมบำรุงรถ
我们是用红法利生。
ก็คือว่าค่าใช้จ่ายส่วนที่เอามาจ่ายออกไปแล้วเนี่ยยังเหลือนะครับก็จะบริจาคเป็น ให้กับกองทุนการกุศลนะครับช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับของฉือจี้แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ด้านหน้าตรงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับโปรเจกต์ที่ไปช่วยที่เนปาลคือตอนนี้เนี่ยฉือจี้นะครับ ท่านพระอาจารย์เจิ้งเหยียนเนี่ยท่านอยากจะกลับไปช่วยเหลือบ้านเกิดของพระพุทธเจ้านะครับก็เลยมีโครงการที่จะเข้าไปช่วยเหลือระยะยาวที่เนปาลนะครับมีการสร้างหมู่บ้านสร้างบ้านถาวรนะครับ ทำเป็นเหมือนกับชุมชนขึ้นมานะครับสำหรับแล้วก็มีโรงพยาบาลมีโรงเรียน ที่เป็นโครงการที่จะตั้งไว้ทั้งหมดนะครับจะกลับไปทำที่เนปาลนะครับก็ตรงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษอาสาสมัครที่มาทำงานที่นี่นะครับทุกคนเนี่ยมีการขึ้นทะเบียนนะครับเบื้องต้นแล้วก็จะมีการทำประกันภัยให้เป็นประกันกลุ่มนะครับประกันอุบัติเหตุในการมาทำงานที่นี่นะครับก็จะให้ลงชื่อไว้นะครับลงชื่อเอาไว้เพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะครับว่าเขามาทำงานรีไซเคิลนะครับ ก็จะเป็นประกันที่ทำเอาไว้นะครับทุกวันนะครับพอมาทำงานปุ๊บเซ็นชื่อลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บก็เอากล่องข้าวมาวางไว้นะครับกล่องข้าววางไว้แล้วก็จะมีฝ่ายที่จัดการเรื่องอาหารเนี่ยก็จะทำกล่องข้าวห่อเตรียมไว้ตอนเที่ยงก็สามารถที่จะ นำไปรับประทานได้นะครับ ตรงนี้นะครับตู้เย็นเอ่ยเครื่องซักผ้าเอ่ยพวกนี้ก็คือซ่อมเสร็จแล้วเอามาวางไว้นะครับใครอยากจะรับไปเลี้ยงดูต่อก็มานะฮะติดต่อได้นะครับ
包括这些桌子，你喜欢都可以随喜回家。
โต๊ะก็เช่นเดียวกันนะครับทุกสิ่งที่เห็นอยู่ที่นี่นะครับ ก็แทบจะรับกลับบ้านไปได้นะครับส่วนใน ร้านเนี่ยนะครับจะไม่มีการติดราคานะครับเพราะมันเป็นกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นอยากทราบชิ้นไหนต้องถามเอานะครับ
那边的书柜都我们上人开示的书。
也是可以让大家随喜回家。
ส่วนตู้หนังสือตรงนั้นนะครับเป็นหนังสือของพระอาจารย์ที่ท่านเขียนเอาไว้นะครับ ก็ถ้าชอบเล่มไหนก็สามารถที่จะรับกลับไปได้นะครับก็อย่าลืมถามนิดนึงนะครับว่า
是随喜的，就是我们
อ๋อ随喜的อ๋อก็คือว่าตามศรัทธานะครับพวกนี้จะตามศรัทธานะครับ
หลังจากที่ได้เดินดูสถานีรีไซเคิลจนครบทุกจุด ทางคณะเราได้เข้าไปยังห้องทำกิจกรรมของสถานีรีไซเคิลเพื่อถามคำถามที่สงสัย จึงได้มีโอกาสพูดคุยกับจิตอาสาหลายท่าน ซึ่งแต่ละท่านก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณของตนที่เจริญในธรรมมากขึ้น หลังจากที่ได้มาทำงานจิตอาสากับฉือจี้
那我先回答，我先翻译这一段。ก็คือว่ามีคำถามมานะครับก็ผมถามว่า มีข้อดีอะไรบ้างของการเป็นหัวหน้าสถานีรีไซเคิลแห่งนี้นะครับ ข้อดีที่ท่านอยากจะแบ่งปันเนี่ยนะครับสูงสุดเลยก็คือว่าการได้ปฏิบัติธรรมการได้ฝึกฝนตนเองบ่มเพาะตัวเองนะครับเพราะว่า
应该就是说心生两性啊，就是会面对各种不同的
มาที่นี่เนี่ยพอรับหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า
人事啊，就是很多，
เราจะต้องมันมีเจอสภาวะ
就是我们佛法
สิ่งเร้าหรือว่าสิ่งยั่วยุต่างๆมากมายนะครับ
所讲的境界，<laughs> 有很多境啊，那境它就
คำว่าสภาวะสิ่งเร้าสิ่งยั่วยุก็คือว่าการที่ปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ย
来的时候就是当然我们不能用
นะฮะ
以往的方式，在社会的方式那种习气
เรามีนิสัย สันดานบางอย่างคนอื่นก็มีนิสัยสันดานบางอย่าง
去面对他，去处理他，可能就是
พอเจอกันแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้คุยกันรู้เรื่อง
也要有一些佛法在里面啊，就是
เป็นหัวหน้าจะทำยังไงที่จะ
啊，
สามารถที่จะประสานงานกับทุกๆคนเนี่ยได้อย่างราบรื่นเนี่ย
当仁则仁啊，是这样啊，但是堪忍就忍啊，那
ก็ต้องปรับตัวเอง ก็ต้องใช้ปัญญาใช้วิธีใช้ธรรมะ
就看看我们的内在是到什么程度啊，就尽量
ที่ เอามาปรับใช้นะครับเพื่อที่จะ
这样啊，有事情就是沟通，有沟通的话就
พัฒนาตนเองด้วยนะครับเวลาเราเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ
刚刚把事情出来啊，因为我们面对的每一个人，他习气都不一样啊，包括
สภาวะภายนอกเข้ามากระทบกับจิตใจเราเราจะจัดการกับตัวเราได้ยังไงนะครับ
我们自己也一样也有习气，
อันนี้ก็เป็นข้อดีของท่านที่ท่าน
相对我们就是要自己要调整啊，别人的习气就慢慢的看怎么去
ได้ประสบแล้วก็ได้ เจอนะครับแล้วก็
改善这样。
รู้สึกว่าตรงนี้สามารถพัฒนาตัวเองได้มากนะ
比较喜欢吃喝玩乐，
ในการที่เข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยนะฮะก็มีความรู้สึกว่า
但是进来慈济之后，对这一方面就比较收敛了，
เราได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้งชอบ
<laughs> 比较节制，会做什么事情，
ออกไป
在做什么事情之前会
สังสรรค์กับเพื่อน
思考的比较多一点。
บ่อยๆแต่พอเข้ามาในนี้เนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่าสำรวมตัวเองได้ดีขึ้น
所以说你做慈济之后会感觉你的人生观会不一样，
บางทีก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ใช้เวลาไปกับการออกไปช้อปปิ้งหรือการออกไปสังสรรค์มากนักแต่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ
然后对事情的见解会比较不一样，就是很多事情会这样，就像师父讲，知足感恩善解包容。很多譬如说有，譬如说人际关系会有，一定会有摩擦嘛，
แล้วก็ ในการที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยเราได้ รู้จักในการที่จะให้อภัยคนอื่นนะครับแล้วก็คิดบวก
像来做香积都会有摩擦，一定因为有一些比较资深的或是什么，
เป็นสิ่งที่ พระอาจารย์สอนอยู่เสมอๆนะครับ
他们比较前辈，像我
ว่าให้เราต้องบอกว่า
不常料理的，然后来去
รู้จักพอเพียง
要去掌管要负责采买，刚开始
นะรู้จักสำนึกคุณ รู้จักการ
也是闹很多笑话，
มองในแง่ดีนะครับก็คือให้แล้วก็
可是就会想说他们都是前辈，会有善解的方式，然后去
มองคนอื่นในแง่ดีแล้วก็การให้อภัยผู้อื่นนะครับ
一直承担下来，所以我。
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวอันน่าประทับใจของการได้มาศึกษาเรียนรู้สถานีรีไซเคิลฮัวเลียนแห่งนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ